จริงแค่เอาพญานาคก็ถูกต้องค่ะคุณจะนับถือพญานาคองค์พระเพชรนาคามาเข้าสิงก็เอาเลยค่ะตามสบายนะคะใครที่นับถือพญานาคก็ไปเลยค่ะนะไปหาอาจารย์น้องเลยค่ะไปได้ค่ะศรัทธาก็ไปเลยค่ะแต่ที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณเอาคำสอนว่าคุณท่านเพชรนาคาเนี่ยโดนรับมอบหมายมาจากพระพุทธเจ้าว่าให้มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่ ที่ พญานาคในตำนานในพระไตรปิฎกในคำสอนน่ะยังไปขอบวชกับพระพุทธเจ้าเลย ในคำบวชเนี่ยของพระเนี่ย ผู้ที่เป็นเดรัจฉานไม่สามารถบวชบวชได้นั่นหมายถึงพญานาคค่ะ กำหนดไว้ในพระไตรปิฎกในบทสวด ในคำขอบวช ไม่รู้จริงเหรอ อืม ไม่รู้จริงเหรอ ฉันเป็นผู้ยิ่งฉันอย่างศึกษาเลยนะ เออ เห็นเด็กคนนี้ตั้งแต่เป็นพญานาคมาอีกทีนึงมั่วไปหมด <laughs> พระแม่กาลีท่านเลือกร่างจริงค่ะน้องปุ๊กกี้ถ้าเทียบกับน้องใบบัว คนเห็นทั้งประเทศค่ะพี่ชัยยุทธขาคนเห็นทั้งประเทศค่ะคนแยกแยะได้จากพี่ชัยยุทธจริงๆค่ะน้องมองตั้งแต่แรกนะพี่ชัยยุทธนะในแม่มองตั้งแต่แรกในแม่ไอ้ร้อยหรอ ไอ้ร้อยลาววะ <laughs> พี่อย่าเรียกนางนางกำลังกินข้าวอยู่นางกินข้าว แล้วเด็กที่เกิดนอกมดลูกแปดปีเอาพระพุทธรูปอ๋อ มันไม่มีสมอง ไม่รู้ไปถูกเอาบทไหนใน Google ค่ะจริงอันเนี้ยนางไม่รู้ว่าไปถูกเอาบทไหนนะคะ ไม่ได้ป่วยทั้งบ้านป่วยทั้งคลอกเลยค่ะ ขอเพลง <laughs> พี่ไก่ เสียงนกแสกหัวลานมันควิกดัง ดังจุกจิกกุลิกกุแจก อย่าขอเพลงเยอะค่ะเหนื่อยค่ะ <laughs> อย่าขอเพลงเยอะค่ะเหนื่อยค่ะพี่ไก่โอ้โหพี่ไก่ขอเยอะๆได้นะคะพี่ไก่ขอบ่อยๆได้นะคะน้องร้องได้ค่ะ <laughs> เราไม่ได้เห็นแก่กุหลาบนะคะ <laughs> ชอบเพลงนี้ครับ <laughs> ตอนนี้ เหนื่อยหนักกว่าหนักกว่าส่งเทียงอ่ะหนูน้องว่านะพี่นะน้องว่าหนักกว่านะไม่รู้ว่าอีเอาอะไรไก่แล้วค่ะทุกวันนี้นะคะ แม่ทำการตลาดผิดไปหน่อยเออถูกต้องค่ะนี่ถูกต้องแม่ทำการตลาดผิดไปหน่อยจริงๆสวัสดีค่ะ จริงๆตอนแรกอ่ะเขามาถูกทางแล้วแหละนะที่เขาเป็นร่างทรงอ่ะแล้วเขาไปได้พ่อเขามาทำผัวน่ะอันนี้มาถูกทางแล้วแล้วก็ได้ที่เนี่ยมาตั้งรกรากอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะอ่ะเขาย้ายพื้นเพมาถูกต้องแล้วอ่าเขามาจับหมอถูกคนแล้วอ่าหมอก็ปันหมอก็นะหมอลูกก็จับถูกคนแล้วอ่าร้องเพลงนี้เห็นหน้าเลย สรุป อ๋อสรุปประเด็นเชื่อมจิตวันนี้ก็คือผิดกฎหมายทุกอย่างที่เขาพูดค่ะจบ พ่อกับแม่ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายติดคุกค่ะ ขัดขืนอำนาจศาลในการจับแยกเด็กมาตรวจติดคุกค่ะ ดันก็ติดคุกค่ะดันอีกก็ติดคุกค่ะนะคะแล้วทุกวันนี้ไอ้ที่เรื่องที่เขาไปแจ้ง แจ้งความมาค่ะตอนนี้จากที่เขาเป็นโจทก์เขาเป็นจำเลยแล้วค่ะติดคุกค่ะนะคะคือทำยังไงตอนนี้กระดุกกระดิกไปไหนก็ติดคุกค่ะนะคะ ทุกวันนี้รออะไรคะรอให้มันติดคุกค่ะอ่ารออะไรอีกคะรอให้อำนาจศาลออกมาค่ะอ่าแล้วก็รอกองปราบสั่งจับกุมค่ะ จบ ชัดไหมคะ ชัดยังสวยทุกวันขอบพระคุณค่ะ เด็กไปโรงเรียนของเขาค่ะ ถ้าเขาผิดจะโดนแจ้งความเท็จไหมคะอ๋อมันมันติดคุกค่ะมันโดนอยู่แล้วค่ะทำเสื้อทำเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงวุ่นวายกันทั้งประเทศนะคะโดนหมดค่ะโดนหมดค่ะนะคะแรงด้วยค่ะ นะคะอีกอย่างหนึ่งที่เขาเอาคำอ่าเอาคำให้การเอาคำชี้แจงในต่อหน้าศาลต่อบัลลังก์ศาลมาพูดในสาธารณะติดคุกหกสิบวันนะคะ จำคุกทันทีนะถ้ามีคนไปแจ้งอ่ะ หาทำไปเรื่อยอีเบลอ แล้วเบรอเบลอผิวสวยมากขอบพระคุณค่ะ อาจารย์น้องไนท์เขาพูดได้ไว้แล้วว่าในศาลหมดแล้วหนูเลยเม้นสาคูไป <laughs> อุ้ยนางก็ไปได้เรื่อยเนาะค่ะนางก็ไปได้ของนางเรื่อยเปื่อยเนาะเอาจริงนางก็ไปของนางได้เรื่อยเปื่อยนะ พี่อ้อมาดึกๆค่ะพี่อ้อไปทำธุระ มาแล้วค่ะพี่สิงขาเห็นเห็นเมื่อกี้เนี่ยพี่น้ำพี่น้ำบอกว่ามาแล้วนะคะเออนางก็ออกของนางทุกวันเลยค่ะอีเสกอ่ะอืม แอปฟ้านายแม่ปุ๊กกี้เป็นหนึ่งค่ะ นายแม่ปุ๊กกี้เป็นหนึ่งจริงๆเข้าไปหน้าโปรไฟล์แล้วกดลิงก์ได้เลยนะคะ อ๋อมันไลฟ์สองทุ่มอืมกดไปหน้าโปรเข้าไปหน้าโปรไฟล์แล้วกดลิงก์ได้เลยค่ะจะไปโผล่ในแม่ปุ๊กกี้เป็นหนึ่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่มัดค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตักกี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะเออนะ เคสนี้นะคะในแม่จะบอกให้ ถ้ามันจะต้องสะใจจริงๆเนี่ยในวันที่พมจลง แล้วจับลูกจับแม่งแยกกัน วันนั้นจะแบบว่า สะเทือนประเทศมากนะคะวันนั้นจะตึกสะเทือนมากขออนุญาตไปป่วนน้องแสงนะครับ <laughs> ไปกดตัวเคใช่ไหมคะนางก็คงจะดีใจว่าอ๋อทุกคนโอเคกับนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเขาด่านะคะ <laughs> อ้ายคืนนี้นะคะใครอยู่บางกะปิมั่งคะ ใครอยู่บางกะปิมั่ง เดี๋ยวลูกมันก็ตอบซูมอีก ในวันที่พมจในแม่คิดว่าน่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ ในแม่ดูว่าวันจันทร์นี้เนี่ยจะมีความเคลื่อนไหวหนักๆเลยนะคะทุกภาคส่วนพมทำงานนะคะ ถูกพมทำงานแล้วพมเนี่ยพมทุกจังหวัดเนี่ยทำงานดีหมดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะไม่ได้ว่าอวยหรืออะไรนะคะแต่ด้วยความที่ว่าความนุ่มของเขานะคะเขาเข้าไปเนี่ยความนุ่มเนียนนุ่มแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่มีข้อมูลนะตอนแรกๆเขาไม่มีข้อมูลยังไม่มีแบบว่าเฮ้ย เขาต้องให้ความ อันนี้กับเด็กอ่าปกป้องเด็กด้วยหน้าหน้าที่ของพมค่ะเขาจะปกป้องเด็กอยู่แล้วสวัสดีครับนางฟ้าสวัสดีค่ะพี่นิวพอเสร็จเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนว่าพมไม่แอคทีฟ แต่พอณทุกวันนี้อะค่ะจะบอกว่าไม่รู้ข้อมูลไม่ได้เพราะข้อมูลมันเต็มปึ้ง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 เลยแล้วพมเองก็แจงนะวันนั้นด้วยบอกว่าเออเนี่ยที่น้องทำอยู่ไม่ถูกต้องมันจะเป็นที่แบบว่าเออเลียนแบบของเยาวชนหรือว่ามันไม่ถูกต้องอะค่ะแม่เขาเถียง ขึ้นมาทันทีเลยนะคะพูดอะไรที่ขัดใจไม่ได้เลยอีห่านี่แบบหืม ตลอดนะคะอะไรขัดใจไม่ได้มึงเป็นอะไรมึงไปมันมันมึงไปเข้าเซ็ตตอเหลตรงไหนนะคะฮะมันเป็นอะไร คนอื่นที่มันมันพูดแล้วมันตรงกันข้ามนี้มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นอะไร ที่มันรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้มันเป็นอะไร อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะมาว่าน้องแบบนี้ไม่ได้นะคะการแข่งขันน้องยังเป็นเด็กอยู่นะคะน้องยังพูดไม่ได้ค่ะเอาอย่าถามแบบนี้นะคะถามตามตอนที่น้องยังไม่ได้เตรียมตามในองค์ความรู้ที่น้องยังไม่ได้พูดถึงไม่ได้นะคะ เย่ ตอบไม่ได้ อยู่นั่น มันจริงๆเลยอีอาการเจ็ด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 เนี่ยเสียงนำหน้าเลยค่ะพูดไม่รู้เรื่องเสียงนำหน้าพูดไปก่อนเขายังไม่ไม่มีไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเขาพูดเลยนะคะขอบพระคุณค่ะพี่พัชราพรนะคะ หายใจทัน นี่ก็ ชอบทำให้นายแม่ไม่น่ารัก ชอบทำชอบยั่วอย่างเงี้ยเนี่ยชอบยั่วให้เราพูดอย่างเงี้ย ชอบขอบพระคุณค่ะพี่พัชราพรเนี่ยนิสัยไม่ดี พี่สหชัยนี่นิสัยไม่ดีพี่สหชัยนี่ไม่ใช่คนดีนะคะ <laughs> แกไม่ใช่คนดีนะแกมาปั่นในแม่นะคะ เออแล้วแกก็จะรู้นะว่านายแม่นายแม่พูดจะพูดว่าอะไร <laughs> พูดได้ถูกใจ เออ ทำได้น่ารัก พี่จ๋าพี่จ๋าเชื่อไหมว่ามันเป็นจริตของมนุษย์ทุกคนน่ะนะคะเวลาที่เราถูกใจใครเราชอบใจใครนะคะต่อให้เขาไม่ไม่สบายเขาบาเขาคาดอุ่นเขาไม่ไก่เต็มเราก็จะบอกว่าอุ้ยเขาน่ารักค่ะแต่วันไหนที่เราที่ไม่ชอบเขานะคะต่อให้เขาทำดีแค่ไหนก็ไม่ชอบค่ะเหมือนอีแสกเนี่ยวันนี้มึงจะมาบอกอุ้ยฉันผิดไปแล้วในที่ผ่านมาฉันขอโทษฉันโอสิคำฉันด่าใครไปฉันฟ้องใครไป ไม่นะคะเกลียดแล้วเกลียดเลยนะคะ <laughs> อยากได้เสื้อเป็นหนึ่งนะคะทักที่เพจเลยนะคะ อ่าทักที่เพจได้เลยค่ะอุ๊ย แอบฟัง นายแม่น่ารักขอบพระคุณค่ะ พี่อ้อน่าจะสี่ทุ่มค่ะน่าจะสี่ทุ่มนะคะเดี๋ยวนายแม่มาก่อนค่ะขี้เกียจตีกันนะคะ ขี้เกียจตีกันพอเขาขึ้นเราก็ต้องลงนะคะ <laughs> ออกอะไรกันอุ้ยไม่เอาไม่ออกค่ะออกไม่ได้ค่ะไม่ได้นายแม่ไม่ได้ค่ะนายแม่พูดไว้แล้วค่ะ บ้านฟ้าบ้านฟ้านายแม่พูดไปแล้วว่านายแม่จะไม่ออกนะคะออกสื่อได้สัมภาษณ์ได้ นะคะแต่ ออกสื่อได้สัมภาษณ์หน้าสื่อได้ แต่ไม่ออกรายการค่ะ นะคะ เรามีการแบ่งงานที่ชัดเจนอยู่นะคะ <laughs> เอาอีกไหมคะเรียนเสียงไม่ได้นะคะนายแม่ไม่ได้เรียนเสียงนะคะไม่ได้นะคะพวกนั้นมันเป็นพวกวิปลาสค่ะพวกที่มันล้อเลียนน้องพวกที่มันล้อเลียนท่านนาคาพัชระนาคาคือพวกที่มันบาปนะคะพวกวิปลาสนะคะ อืม สวยจังค่ะ ค่ะฉันขอเป็นคนวิปลาสนะคะแต่ถ้าคนดีๆแบบอีแสก ฉันคนหนึ่งค่ะฉันไม่เป็นค่ะฉันไม่เอาค่ะฉันไม่อยากเป็นคนดีแบบอีแสกค่ะ ฉันไม่ชอบเป็นคนดีแบบอีแสกค่ะฉันชอบเป็นคนวิปลาสค่ะนะคะ อืม เข้าใจยัง ขอเป็นคนวิปลาสนะคะ จริงๆถ้าเกิดว่าสาวกเขาเข้ามาเม้นนะคะ ในแม่ไม่ด่าค่ะเม้นได้ค่ะคือจริงๆเราก็อยากรู้นะคะว่า ทำไม ถึงไปเชื่อมจิต <laughs> เออ ปล่อยเขาเถอะค่ะ ตานวยอ่ะ อืม จุดจบจริงๆพี่ลิลลี่ค่ะทุกวันนี้ก็เป็นจุดจบของเขาอยู่นะคะ ขา สวยวิปลาสแบบนี้ค่ะพี่เขาว่าหนูวิปลาสหนูบอกว่าอ๋อโอเคค่ะถ้าเป็นคนดีแบบนั้นก็ไม่ขอเป็นค่ะนะคะนายแม่ไม่ขอเป็นคนดีแบบนั้นนะคะขอเป็นคนวิปลาสแบบนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าวิปลาสด่าใครก็ไม่เป็นไรนะคะเออหวัดดีเศร้านุยหวัดดีค่ะอืม แม่นกแสกปากตุดปาก เสียงนกแสกหัวลานมันจิก ดังติ๊ก ดังตุกจิกกุลิกกุเต็กนะคะ นะคะเพลงนกแสกค่ะ แม่ใจเย็นครับผม หมอยานิยม เขายังอยู่สุราษฎร์ หมอยานินนะคะ คืออะไรคะหมอยานินเขายังอยู่สุราษฎร์ไหมน่าจะอยู่นะวิปลาสแบบนี้น่ารักพี่จ๋า พี่จ๋าเพลงนี้พี่จ๋าต้องให้คนเอาไปทำแล้วนะคะพี่จ๋า หมอยานินล่ะคะหมอยานินที่ทำจมูกใช่ไหมคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแกน่าจะแกน่าจะอายุเยอะแล้วนะคะ ปากจะเป็นตามพี่ปากเขาอ่ะไม่รู้ว่าสันนิบาตหรือว่าเวรกรรมนะที่เบี้ยวน่ะเออ จริง น้ำตายต้มบัวตายต้มเขาอยู่ในโคลนพี่สาวเขาอยู่นู่นนะลึกไปตึงชันเอาเวจีนู่ ลูกสาวจบเพลงนี้เพลงนกกูเล็กกูเล็กตุ๊กติ๊กเนี่ยเพลงนกเป็นนกเพลงนกแสกเหรอคะ